ตะลุยพาเที่ยวเมืองอันเวิร์ปในประเทศเบลเยียมกันค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์กลางการค้าเพชรและท่าเรือที่สำคัญของเบลเยียม จึงทำให้มีชาวยิวพักอาศัยกันอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก จุดแรกที่เราไปก็คือสถานีรถไฟอันเวิร์ปที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในโลก พลาดไม่ได้ค่ะที่จะเดินเล่นรอบเมือง ดูสถาปัตยกรรมที่ยังคงโครงสร้างและการตกแต่งแบบเดิมเอาไว้ แม้แต่เดิมเคยเป็นอาคารโอเปร่า ซึ่งปัจจุบันได้ถูกกลายเปลี่ยนมาเป็นร้านค้าหรูด้วยเช่นกัน ไปกันต่อยังพระมหาวิหารพระนางมารี ซึ่งเป็นโบสถ์สำคัญของเมือง ซึ่งได้เป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดในยุโรป ไม่ควรพลาดที่จะไปหยุดถ่ายรูปกันนะคะ ศาลาว่าการกลางเมืองอันเวิร์ปที่ตั้งอยู่ตรงจัตุรัสกลางเมือง ที่ล้อมรอบไปด้วยอาคารสไตล์เรเนซองส์ตรงกลางจัตุรัสมี Bubble Fountain น้ำพุที่เป็นสัญลักษณ์ของตำนานเมืองอันเวิร์ปเราจึงอดไม่ได้ที่จะหยุดพักนั่งทานกาแฟ มองดูวิวสวยๆ และดูผู้คนเดินผ่านไปมา ประตูเมืองริมแม่น้ำแซลเราเจอกับป้อมปราการเก่าแก่ ที่เคยใช้เป็นแนวป้องกันของเมือง บรรยากาศริมแม่น้ำเนี่ยเงียบสงบมาก และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกด้วย บันไดเลื่อนไม้โบราณ อุโมงค์ใต้ดินที่ใช้ข้ามแม่น้ำแซล บันไดเลื่อนนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ในปี 1933 และยังคงใช้งานได้จนถึงปัจจุบันนี้ การเดินทางลงบันไดเลื่อนก็ยังคงสภาพเดิมเหมือนได้ย้อนกลับเวลาไปในอดีต เมื่อมาถึงเบลเยียม ก็แน่นอนค่ะ เราก็ไม่พลาดที่จะไปทานหอยแมลงภู่อบไวน์เมนูโปรด